เอาละครับคุณผู้ชมครับเราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ที่จังหวัดสกลนครนะครับว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าทีมข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ในหลายๆจังหวัดนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะที่อำเภอเมืองเนี่ยตอนนี้ถือว่าน้ำก็ยังคงท่วมอยู่แม้ว่าจะลดระดับลงบ้างแล้วก็ตามนะครับเราไปติดตามสถานการณ์ได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดจากจังหวัดสกลนครครับเชิญครับ
ใช่
ตอนนี้นะครับผมนั่งเรือมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนะครับพบว่าระดับน้ำนั้นได้เพิ่มสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเนื่องจากพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับอยู่ติดกับ แม่น้ำของหนองหานนะครับซึ่งน้ำหนองหานนั้นก็จะรับน้ำจากพื้นที่ต่างๆทำให้มีระดับน้ำเพิ่มมากขึ้นและก็ส่งผลกระทบในพื้นที่นี้นะครับและก็ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นระดับน้ำได้ท่วมสูงขึ้นแล้วก็จะมีผู้คนนั้นต่างที่จะเตรียมเก็บของรวมถึงรถยนต์นะครับและก็ทรัพย์สินของมีค่าต่างๆที่อยู่ภายในบ้านให้พ้นจากที่สูงและก็ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าชาวบ้านในพื้นที่นั้นได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่าระดับน้ำไม่มีทีท่าที่จะลดลงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เริ่มลดลงไปแล้วประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรแต่ว่าก็กลับมาเพิ่มในวันนี้อีก ยี่สิบเซนติเมตรและก็ในขณะนี้นะครับทางพี่ๆทหารจากกองพันทหารช่างที่หกและก็กองพันทหารช่างที่สองศูนย์สองจากจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ที่โคราชนะครับก็กำลังที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นขึ้นกับเรือของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวในขณะนี้ครับก็จะเป็นภาพ เดี๋ยวเรากำลังจะช่วยพี่ผู้หญิงนะครับขึ้นขึ้นมาจาก บริเวณที่จุดน้ำท่วมนะครับก็ค่อนข้างที่จะ
นั่งนั่งนั่งตรงนั้นเลยครับนั่งตรงนั้น ครับค่อยๆมาครับ
มันไม่กระฉับเฉงหนุ่มเลยครับ
ครับ
ครับไม่เป็นไร
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
กำลังใจดี
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึงครับเมื่อเมื่อคืนนะครับน้ำมันขึ้นเยอะไหมครับ
เอ่อมันก็ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ครับ
ขึ้นประมาณยี่สิบเซนนะฮะ
ครับ
ถึงเช้าเนี่ย
หลังจากเมื่อวานมันลดลงไปเยอะไหมครับ
นะครับ ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
สังเกตดูเพราะนั่งมองมองดูน้ำทั้งคืนเลยครับ
อืมครับผม
ครับขอบคุณมากที่มาช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับ
อืมถ้าไม่ได้คงจะลำบากยิ่งกว่านี้อีก
ครับ
นะครับ
และตอนนี้นะครับ ปริมาณฝนก็ที่มันมันก็จะมีฝนนะครับตกลงมาโปรยปลายนะครับทำให้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางของทหารนะครับในการออกมาช่วยเหลือในวันนี้สำหรับภารกิจนะครับพี่ครับวันนี้เรามาช่วยเหลือพื้นที่ไหนบ้าง
ครับก็เป็นพื้นที่ชุมชนอาริยานะครับในประมาณเป็นทิศเหนือของอำเภอเมืองของอำเภอเมืองสกลนครครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใกล้ หนองหานครับเป็นพื้นที่รับน้ำค่อนข้างมากแล้วประชาชนที่อยู่ในจุดนี้ก็คาดว่าประมาณ สามถึงสี่ร้อย ครัวเรือนนะครับก็แผนก็คือว่าจะมาช่วยผู้ ที่ติดอยู่ในในบ้านนะครับออกไปสู่ข้างนอกในห่วงนี้เนื่องจากว่าน้ำได้ขึ้นต่อเนื่องครับก็เราก็ตอนนี้ก็มีฝนด้วยนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนก็อยากให้เป็นพื้นที่ที่เป็นศูนย์อพยพครับ
และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับและก็ทางด้านของคุณยุทธยาตุ้มมีนั้นก็ได้ไปที่หมู่บ้านจัดสรรนะครับซึ่งพบว่ามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นทำให้ชาวบ้านนั้นต่างต้องเร่งอพยพข้าวของขึ้นบนที่สูงติดตามได้จากรายงานครับ
นี่คือภายในหมู่บ้านอาริยาสองนะครับได้รับแจ้งมาว่า ปกติแล้วน้ำป่าไหลจากภูพานมาเนี่ยที่ท่วมในตัวเมืองเนี่ยตรงนี้ไม่ท่วมนะครับเพิ่งจะขึ้นมาท่วมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็สูงขึ้นสูงขึ้นผมก็เลยเข้ามาดูในค่ำคืนนี้นะครับชาวบ้านก็ เอ่อเรียกว่าไม่นิ่งนอนใจพยายามที่จะเก็บข้าวของขึ้นที่สูงแล้วก็เตรียมรับมือกับน้ำที่จะขึ้นมาอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ติดกับหนองหานหนองหานที่อยู่ด้านนี้นะครับด้านหลัง น้ำเนี่ยมันหนุนมาจากหนองหานนะครับคาดว่าน่าจะเป็นผลพวงมาจากอ่างเก็บน้ำต่างๆเขื่อนต่างๆโดยเฉพาะเขื่อนน้ำอูนเนี่ยครับที่จะไหลเข้ามาที่ หนองหานซึ่งเป็นหนองน้ำธรรมชาติซึ่งตอนนี้ก็รับน้ำเต็มพิกัดอยู่แล้วนะครับทำให้น้ำนั้นเอ่อล้นขึ้นมาจนถึงหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปถามชาวบ้านดูนะครับว่าตอนนี้เตรียมรับมือกันยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คือน้ำมันขึ้นสูงมากเลยเหรอครับ
ก็สูงครับ
จากปกติมันไม่ได้ท่วมใช่ไหมที่นี่
ไม่ท่วมไม่เคยท่วม
อืม
ประมาณสิบกว่าปีแล้วไม่ท่วม มาปีนี้
คือหมู่บ้านเราอยู่ติดกับหนองหานแต่ว่ามันก็สูงอยู่ใช่ไหมครับ
สูงครับ
อืมจริงๆเราเตรียมรับมือตั้งแต่แรกไหมว่าน้ำมันจะเอ่อล้นมาหรือเปล่าตอนแรก
ก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะสูงขนาดนี้
อืม
ปกติก็มาปกติจะไม่ท่วม มาปีนี้คงจะเป็นเพราะ พายุเข้า ครับ
อืม
ปกติก็ไม่ท่วม
ครับแล้วตอนนี้เราเตรียมรับมือยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็พยายามขนรถ ไปที่สูงก่อนนะครับ
คือตอนนี้เป็นห่วงรถ
ครับ
หลายๆคันก็ต้องขนออกไปข้างนอกก่อนเพราะว่ามันอาจจะสูงกว่านี้หรือเปล่านี่ยังยังยังไม่แน่ใจแล้วคืนนี้จะนอนได้ไหมครับคืนนี้
ครับผมยังไม่แน่ใจ คงนอนข้างบนครับ
นอนข้างบนไปก่อน
<laughs> ก่อนครับ
แต่คิดว่าน้ำอาจจะมาอาจจะไม่ได้มาแรงอาจจะแค่หนุนหนุนขึ้นมาแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเราเตรียมเก็บของเลยครับ
เก็บแล้วครับเก็บทั้งหมดครับ
เรื่องอาหารการกินของเราพร้อมไหมครับตอนนี้
พร้อมก็มีเทศบาลออกมาตลอดเทศบาลมาช่วย
อ๋อมามาช่วยแต่ที่แรกแล้ว
มีถุงครับ ถุงยังชีพมาตลอด
อืม เนี่ยครับคือสภาพทางเข้าหมู่บ้านนะครับซอยด้านหน้านี้ไปถึงถนนใหญ่เนี่ยประมาณ อ่าเกือบสองร้อยเมตรน้ำยิ่งท่วมสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือสภาพ ถ้าถ้าคืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้ ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ถามแล้วเอารถออกไปแล้วนะครับเก็บทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทุกคนก็คงจะนอนอยู่ที่นี่เพื่อดูแลทรัพย์สินที่เหลืออยู่ภายในบ้านก็จะนอนอยู่ชั้นสองนะครับแล้วก็ต้องคอยเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องว่าค่ำคืนนี้จะเพิ่มมาอีกต่อเนื่องหรือไม่ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งสถานการณ์ในช่วงเช้าแบบนี้นะฮะที่คุณสมศักดิ์เนี่ยลงเรือเพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปในพื้นที่ชุมชนที่การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับแล้วก็สภาพเมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังคงต้องติดตามอยู่นะครับสำหรับพื้นที่สกลนครมีความคืบหน้าอีกหลายเรื่องที่สกลนครอย่างสนามบิน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับปรากฏว่าสนามบินทางอธิบดีกรมท่าอากาศยานนะครับอธิบดีอรุณฉายแสงเนี่ยก็บอกว่าสนามบินที่ปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมตอนนี้อาจจะต้องปิดเพิ่มนะครับไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นหมายถึงว่าถ้าเริ่มเข้าสู่วันที่หนึ่งสิงหาคมสนามบินจะเปิดใช้ได้ตามปกติแต่ก็ต้องดูสถานการณ์หน้างานต่อนะครับเพราะบอกตอนนี้น้ำที่ท่วมเมตรหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลดลงและเหลือประมาณสักหกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบ
แปดสิบ
เซนติเมตรแต่ว่ามันยังไม่ห่างจากรันเวย์ไงคุณ
อืม ใช่
จริงๆแล้วตามกฎการบินน้ำที่ท่วมเนี่ยต้องห่างจากรันเวย์ประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเพื่อการขึ้นลงของรันเวย์ได้เนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ